ครับสวัสดีครับร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทางร้านของเรามีสินค้ามาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับพวก เสื้อเพลาช่วงล่างนะครับ เกี่ยวกับเสื้อเพลาช่วงล่างนะครับ เสื้อเพลาอีซูสองเพลานะครับ มา ให้ชมนะครับ ว่าทางร้านของเรามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ นี่ครับอันดับแรกของเรานะครับ ของทางร้านเรา เราก็จะแนะนำให้ดูนะครับ ว่าตัวนี้เป็นเสื้อเพลารุ่นไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเพลานิสสันนะครับนิสสันสองเพลานะครับนิสสันสองเพลานะครับ นี่ครับสภาพนะครับ ตัดลงจากรถโม้ปูนนะครับ มีหลายชุดนะครับของนิสสันนะครับมาดูสภาพรวมๆเลยนะครับ นี่แหละครับสภาพเสื้อเพลา นิสสันนะครับ ตัวบนนิสสันนะครับ มาดูรอบๆราคาไม่แรงครับ พวกนี้ราคาไม่แรงครับไม่ถึงแสนนะครับ
แหนบ แหนบใหญ่ มันบ่มันแหนบใหญ่บ่
แม่แหนบนา
แหนบใหญ่
แหนบนี่ไหนนาเก้าแล้ว นี่ครับ ตัวล่างก็จะเป็นของฮีโน่นะครับ ตัวล่างเป็นของฮีโน่ ตัวนี้น่าจะเป็นของฮีโน่ ZM นะครับน็อตเพลาข้าง8ตัวนะครับ พร้อมใช้นะครับ ทุกตัว พร้อมใช้นะครับน็อตเพลาข้าง8ตัวนะครับ น็อตล้อ8ตัวเพลาข้าง8ตัว2เพลาฮีโน่ ZM นะครับ ตัวนี้เบรกธรรมดานะครับ ไม่ใช่เบรกแห้ง ตัวนี้จะเป็นเบรกธรรมดานะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้ ขยับลงมาตัวล่างนะครับ ตัวล่างนี่ครับ ก็จะเป็นนิสสันนะครับ นิสสันสองเพลานะครับ ราคาไม่ถึงแสนนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ บางตัวก็65,000บางตัวก็70,000กว่านะครับ แต่ละรุ่นนะครับ ของพวกนิสสันฮีโน่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ของเรามีเยอะนะครับ ร้านวิเชียรเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีเยอะครับ นี่ครับอีกตัวแรกตัวนี้ครับ ก็เป็นนิสสันนะครับ ตัวนี้ตัดลงจากรถ10 ล้อโม้ปูนหมดนะครับ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ โอ้ ฮีโน่ตัวนี้เบรกแห้งครับ ตัวนี้เบรกแห้งนะครับ ไม่ใช่เบรกน้ำเบรกแห้งนะครับฮีโน่ ZM นะครับ หรือว่าเราให้รายละเอียดไม่เพียงพอก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ตามช่อง YouTube ของวิเชียรเชียงกงนะครับ
มาดูต่อเลยนะคะอีกตัว
นี่ครับ ต่อเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของนิสสันเหมือนกันนะครับนิสสันก็เยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ นิสสันสองเพลานะครับ นี่ครับ ดูสภาพกันเลยนะครับ ครบทุกตัวครับ
สวยนะคะ ของสวยเดิมนะคะ
ยกแยกได้หมดนะครับ พวกนี้ นี่ครับ ตัวล่างก็จะเป็นนิสสันนะครับ ตัวล่างก็จะเป็นนิสสันเหมือนเดิมนิสสันก็จะเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นนิสสันอีกนะครับ เป็นนิสสันอีกครับนิสสันก็จะเยอะกว่าเพื่อนนะครับ ไม่แพงนะครับ ไม่แพงราคานี้ไม่แพงนะครับ ไม่ถึงแสน ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ต่อรองได้ เนี่ยมาดูกันอีกนะครับ มีเยอะครับ มีเยอะเกี่ยวกับพวกสองเพลาไม่ว่าจะเป็นคานหน้าอะไรก็มีหมดนะครับ อ่ะมาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฮีโน่ ZM อีกนะครับน็อตเพลาข้าง8ตัวนะครับน็อตเพลาข้าง8ตัวเบรกแห้งนะครับ สองเพลาฮีโน่ ราคาไม่แรงครับ ราคาไม่แรงไม่ถึงแสนนะครับ แต่ละชุดนะครับ ตัวล่างก็จะเป็นของอีซูนะครับอีซู200ธรรมดานะครับ อีซู200ธรรมดาตัดลงจากรถ10ล้อหน้ายาวนะครับ นี่ครับสภาพนะครับ โดยรวมนะครับ ลูกค้าไม่เข้าใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ หรือว่าจะสอบถามกับทางร้านของเราก็ได้นะครับ ราคาของเราลดได้หมดนะครับ ลดได้หมด นี่แหละครับ สภาพโดยรวมนะครับ ชุดนี้ก็จะครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับ ตัวนี้ครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับ มีหลายชุด ให้เลือก แต่วันนี้ต่อท้ายเขาเนาะตัวนี้
ส่วนคันหน้าก็มีเยอะนะคะคันหน้าพวก6ล้อ10ล้อก็มีเยอะนะคะ นี่เลย เดี๋ยวให้ดูภาพรวมๆชุดเสื้อเพลาชุดโบกี้10ล้อมีเยอะนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายตัวนะคะ โทรมาสอบถามกับทางร้านเราได้เลยนะคะ นี่เลย
อ๋อสนใจคันไหนบ้างใช่ไหมครับ โอ้พอดียังไม่เต็มที่เลยพอดีเฮียโทรมาลูกค้าเข้าเยอะ
นี่เลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเสื้อเพลา 10ล้อ
ได้ครับว่าง
ชุด2เพลานะคะ กับทางร้านวิเชียรเชียงกงกาฬสินธุ์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูต่อเลยนะคะ เดี๋ยวไป ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องนะคะ เครื่องที่ตั้งอยู่หน้าร้านของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูคานหน้าต่อนะคะ
เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนนะครับ
เดี๋ยวต่อที่คานหน้าเลยนะคะ
นี่นะครับพาชมร้านเลยนะครับ พาชมร้านกันเลยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นคันหน้าของคันหน้ากว้างนะครับ ของรถบัสรถโมปูนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิสสัน ฮีโน่อีซูนะครับ ทางร้านของเราก็มีให้เลือกนะครับ
ราคาคานหน้าก็ไม่แรงนะคะหรือว่าสนใจเหมาก็ได้นะคะ
ไม่แรงนะครับไม่แรงครับบางเส้นก็อยู่ประมาณ10,000บางเส้นก็ใต้หมื่นบางเส้นก็หมื่นกว่าครับ แล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่นนะครับ
หรือว่าสนใจเหมาทั้งเส้นเลย
ราคาคุยกันได้
ทั้งกองนี้ก็ขายนะคะ ทักมาได้เลย
นี่นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นคานหน้าของพวกอีซูหน้ายาวนะครับ ของคานหน้าของพวกคุณเจ้าปู่นะครับ พวกนี้ครับ ราคาไม่แรงครับ ไม่ถึงหมื่นครับ พวกนี้ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ นี่ครับมาดูเลยครับเยอะครับเยอะ นี่ครับสภาพ
นี่เลยนะคะ อยากได้ตัวไหนทักมาเลยนะคะ ที่ร้านวิเชียรเชียงกงของเราค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อยากขายนะคะ อยากขาย
หรือว่าอยากแยกเป็นชิ้นส่วนเอาเฉพาะหัวดุมเอาเฉพาะอะไรของทางร้านเราตัดแยกให้ได้หมดนะครับเกี่ยวกับพวกคานหน้าของอีซูหน้ายาวนะครับ ไม่เข้าใจก็สอบถามได้นะครับ
เดี๋ยว นี่เลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ร้านวิเชียรของเราค่ะ คานหน้าสวยๆมีเยอะ มีเยอะนะคะ เดี๋ยวไปต่อที่
เบื้องดำต่อเลย
เดี๋ยว
นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบอกดำนะครับกระบอกดำของทางร้านของเราก็มีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกดำตัวนี้นะครับกระบอกดำ6 ตันรุ่นเก่านะครับราคาไม่แรงนะครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ราคาทางร้านของเราเปิดอยู่ที่ 12,000นะครับครบเซตนะครับครบเซต
ตัวนี้นะคะ เฉพาะตัวนี้อยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ
ตัวล่างนะครับ ตัวนี้เป็นกระบอกดำ4 ตันนะครับพวกนี้จะยิงยากจะยิงหน้านะครับราคาไม่เกิน 15,000 16,000นะครับพวกนี้ นี่ครับสภาพนะครับ4 ตัน3 ตันมีหมดนะครับ
นี่นะ
นี่ครับกระบอกดำนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น4
ตัวนี้
ตันเหมือนกัน
4 ตันนะคะ
นี่ครับสภาพนะครับ ไปดูต่อ ครับชุดกระบอกดำก็มีนะครับ อยากได้กระบอกดำเล็กกระบอกดำใหญ่ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็นี่ครับสภาพกระบอกดำนะ ตัวนี้ก็จะเป็น6 ตันรุ่นเก่านะครับตัดลงจากรถ6 ล้อหัวยาวนะครับราคาไม่เกิน 12,000นะครับพร้อมตัวปั่นดำนะครับ
ตัวข้างล่างเริ่มจากตัวข้างล่างนะคะ
เราให้หมดเลยนะครับ
ตัวข้างบน
ตัวบนก็จะเป็น4 ตันนะครับ4 ตันแกนเล็กราคาไม่เกิน 16,000นะครับราคาไม่เกิน 16,000นะครับ มีเยอะนะครับ4 ตันก็มี หลายชุดครับ
4 ตันกับ6 ตันนะคะ
นี่ครับ
เราถ่ายภาพรวมๆให้ลูกค้าดูนะคะ เพราะว่ามันมีหลายตัวค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อ
เครื่องปะ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกคานหน้าเล็กนะครับพวก FBR น็อตล้อ6ตัวนะครับFBR คานหน้า100 110 115นะครับ ก็พอมีนะครับ
ตัวหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่
ไม่เกิน 5,500 ครับ 3,000 กว่า
ประมาณนี้นะคะ
5,500 พิกัดของพวกคานหน้า6น็อตนะครับไม่เกิน 5,500 นะครับ5น็อตของทางร้านของเราก็ลดลงมาอีกนะครับ บางตัวก็ 3,500 4,000 นะครับ
ประมาณนี้นะคะ
ต่อรองได้หมดนะครับของทางร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บแหนบนะครับ ของทางร้านของเรานะครับ
แหนบหน้า7หน้า8หน้า9หน้า10ประมาณนี้นะคะค้าๆกันอยู่นะคะ
นี่ครับสภาพนะครับ
สนใจเอาไปตีมีดได้นะคะ ราคาตีมีดก็อีกราคาหนึ่งค่ะ หรือจะมาเหมาเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูต่อเลย
นี่ครับทางร้านของเราก็มีให้ดูอีกนะครับ เกี่ยวกับพวกเสื้อเพลา10ล้อ2เพลานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพลาเดียวของรถ10ล้อหัวยาว TX เดิมๆนะครับ ของ TX คุณเจ้าคุณปู่นะครับ10ล้อเพลาเดียวของ TX นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ พวกนี้ ตัวต่อไปข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นของนิสสันนะครับ พวกส่วนมากนิสสันก็จะเป็นเบรกน้ำนะครับ จะไม่เหมือนกับพวกฮีโน่ สองเพลาเยอะนะครับ อีกตัวข้างล่างก็จะเป็นอีซู JCM นะครับ พวกนี้ราคาไม่แรงครับ
ตัวล่างสุด อยู่ที่ประมาณ
ของ JCM นะครับ ไม่เกินชุดนี้ไม่เกิน 55,000 ครับ ไม่เกิน 55,000 ครับ ของ JCM 2เพลานะครับ
ราคาหน้าร้านนะคะ ไม่รวมค่าขนส่งค่ะ
เรื่องรีวิวก่อนนะ นี่แหละครับมาดูกันอีกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท่น ฟูโซ่นะครับมิตซูฟูโซ่2เพลานะครับ ทางร้านของเราอะไรบางตัวก็ยังไม่ครบเพราะเราถอดขายเป็นบางส่วนนะครับ
แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ก็หาใส่ให้ได้เลยว่าเอาสภาพนี้ก็ได้นะคะ อีกราคาหนึ่ง
หรือว่าอยากได้เฉพาะลูกหน้ากับลูกหลังของทางร้านเราก็ถอด หรือว่าแยกเป็นแท่นโบกี้ของเราก็ถอดออกหมดให้หมดนะครับ นี่แหละครับสภาพโดยรวมๆนะครับ ของทางร้านวิเชียรเชียงกงของเรานะครับ ว่าลูกค้าอยากได้อะไรตัวไหนก็สอบถามกันมาได้ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกองคันหน้านะครับ พวกน็อต ล้อ8ตัวนะครับ พวกคันหน้าใหญ่นะครับ ราคาบางเส้นก็ไม่ถึงหมื่น บางเส้นก็หมื่นกว่านะครับ ครับสภาพโดยรวมๆนะครับ
คัสซีเป็นเส้นก็มีนะคะ พร้อมทะเบียน อยากได้
ราคาไม่แรงครับพวก นี้
รุ่นไหนหรือว่าสนใจก็ลองโทรมาสอบถามกับทางร้านดูนะคะ เผื่อมีสินค้าให้ค่ะ
ครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามกับทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ร้านวิเชียรเชียงกงของเราด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ